นี่แหละครับ เห็ดชุดแรกของเฮา โอ้ นี่ครับ ดอกงามๆอยู่ เห็ดนาแลครับ ครับ เป็นเห็ดชุดแรกของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ เห็ดกอดอกงามๆอีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งแดงแล้วครับ พ้อนกยูงแล้วครับบัดนี้ สวยงามอยู่ครับ มื้อนี้เอากะต่าน้อยมาเด้อครับมื้อนี้ สองดอกนี่บักใหญ่เลยครับ ผึ้งชาดครับดอกหนึ่ง อยู่ข้างกันแล้วครับเนี่ย ผึ้งนกยูงครับ มันชาติดีครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ พบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับ แต่มื้อนี้มาแต่เช้าเติบครับมื้อนี้ <laughs> นะครับ ผลงานของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ กะหมานก็เป็นเห็ดเผิ้งชาด แล้วก็เห็ดเผิ้งนกยูง แล้วก็เห็ดก่อนิดหน่อยครับ มื้อนี้สิหมานเห็ดหยังก็ติดตามไปนำกันละครับ ยาวๆ ละครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ พุ่นละครับ ไปลุ้นนำกัน ย่างเข้าไปเรื่อยๆ ครับ หาไปเรื่อยๆ <laughs> คนก็ยังหลายคือเก่าอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ มีผู้หมานผู้บ่หมานล่ะเนาะครับเนาะ ไป ต่างคนต่างหากินละ เห็ดเผิ้งเขาครับ เห็ดเผิ้งนายูล่ะครับ เห็ดเผิ้งอีกครับ เผิ้งแดงครับ ขาอุปุเลย นี่อีกดอกหนึ่ง เกือบบ่เห็น นี่ครับ เผิ้งเขาครับ เผิ้งนายูล่ะครับ แซ่บเห็ดเผิ้งอันเนี้ย นี่ครับ งามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง เกิดอยู่ในฮูตัวน่ะ เบิ่งอันนี้ ผมย่างมาว่าหั่น ย่างสากมาเตะหัวหลุดเลยครับ เตะหัวหลุดเสย นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ช่วงนี้ยังเป็นเห็ดผึ้งแดงอยู่นะครับ อีกดอกหนึ่ง ผึ้งตองครับ นี่ก็แซ่บคือกันครับ ผึ้งแดงครับ ขาวปุ๊ ผึ้งตองครับ ดอกนี้มันดอกใหญ่แท้ น้อยๆนี่บ่เอาครับ โอ้ย ผึ้งเล็บม้าครับ เห็ดตะไคร้ครับ งามๆเลย ผึ้งแดงครับ ครับ ผึ้งทหารครับ สองดอก ผึ้งหวานครับบัดนี้ มาพ้อผึ้งหวานอีก โอ้ ดอกน้อยๆก็มีครับ จ้ะ ถืกมันแล้วต้องเอาหมดละครับนะ กำลังเกิดครับ ดอกน้อยๆ ผึ้งหวานนี่ครับ นี่เผิ้งขาลายนะครับ พ้อแต่ละดอกครับ เผิ้งขาลายครับ ดอกบักใหญ่เลย เผิ้งแดงครับ เผิ้งขาลายน้อยครับ ดอกงามๆ เลย ตุปุติปิอ่ะ ลี่ดีครับ ดอกน้อยๆ บ่ทันใหญ่ ยังดอกน้อยอยู่ครับ บ่เอาก็บ่ได้ครับ <laughs> ดอกน้อยๆ ผู้อื่นเพิ่นมาเห็นเรียบร้อยแล้วครับ บ่จ่งหรอก ครับ ผึ้งแดงอีก โอ้ ดอกนี่ไหมครับ คือดอกใหญ่แท้ ครับ ดอกน้อยก็มี ดอกน้อยบ่เอาครับ ปกไว้ก่อน อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ดอกน้อยครับ บ่เอา เอาดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ก็ใหญ่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ครับ ดอกน้อย เฮาสิบ่เอาครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งครับ เอาไว้มื้อหน้าจะมาเก็บครับ ขาดก่อน ห่างเหรอครับ พ้อเทื่อละดอกสองดอกไปครับ ผึ้งเหลืองครับ อีกดอกหนึ่งครับ ครับ โอ้ ผึ้งนกยูงครับ นกยูง โอ้ บ่าวยงก็ได้คือกันตัวครับ ได้ผู้ละดอกพุ่น โอ้ ของบ่าวยงก็ดอกใหญ่คือกันเด้อพุ่นน่ะ โอ้โห รุ่นเดียวกันเลยครับ มีอีกครับบัดนี้ ผึ้งแดงครับ ผึ้งชาดครับ นกยูงครับ งามอยู่ครับดอกนี้ มีอีกดอกหนึ่ง โอ้ มาพ้อบ่าวบานแล้วครับ มาพ้อกันแล้วครับ มื้อนี้บัดเนี่ย ไปเบิ่งเห็ดดูบ่าว ได้หลายปานใดแล้ว โอ้ บ่าวก็ได้หลายแล้วตัวครับเนี่ย
โอ้ เมื่อยแล้ว
โอ้ เมื่อยแล้วเนี่ย ไปเอาเห็ดผึ้งแดง โอ้ มีแต่ดอกงามๆเลย บานก็งามเด้ บานบ่ได้เน่าเด้นะ บานกำลังแกงแซ่บเลยครับ โอ้
บ่ได้เอาหน่วยเก่ามา
มื้อนี้เอาหน่วยใหญ่มาครับ แต่ของเฮามื้อนี้เอาหน่วยน้อยมาครับนี่ ใกล้สิเต็มแล้ว ไปครับ ออกไปนำกันนี่ล่ะบัดนี้ ไป ผึ้งแดง ขาง ธรรมชาติครับ จ้ะครับ น้อยๆนี่ก็แม่น ถืกมือแล้ว มันหมด โอ้ ดอกนี่แม่ขาจังได๋มาโพดโพแท้ ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งเหลืองครับ ผึ้งแดงอีกครับ นี่แหละครับ ก็เปิดหาไปจั่งซี้แล้วนะ มันหกเลยครับ ย่างหาซื่อมันบ่เห็นเด้ลางเทื่อนะครับ เนี่ย มันสิอยู่จั่งซี้ มันสิอยู่ในกอหญ้าเลยครับเนี่ย ถ้าเฮาบ่เปิด เฮาย่างผ่านซื่อบ่เห็นเลยครับเนี่ย นี่แหละ ส่วนมากเซียนหาเห็ดเพิ่นสิจำฮ่มครับ ถ้าฮ่มมันออก ถ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สิเอาจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็สิเปิดหา ผู้ใดย่างหาไวๆก็บ่พ้อหรอกครับ <laughs> นี่ล่ะ ว่าไปเอาไสคือหาหม่องเดียวกันอยู่คือบ่พ้อซั่น นี่แหละครับ เหตุผลมันนะ ทางที่อยู่ทางย่างเลยครับเนี่ย นะครับ ทางคนย่าง เห็ดก่อครับ ย่างกลับออกมาพ้อ ดอกงามอยู่ครับ ผึ้งไตไก่ครับ สองดอก ผึ้งแดงอีกครับ ผึ้งเหลือง มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับผลงานของเฮาเนาะ นี่แหละครับ มื้อนี้เฮาก็หมานก็เป็นเห็ดผึ้งแดงครับ แล้วก็เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งเหลืองครับ แล้วก็เป็นเห็ดก่อแหน่นิดหน่อยบ่กี่ดอกหรอกครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งแดงละครับ ส่วนหลายเนาะ ส่วนเห็ดผึ้งนกยูง แล้วก็เห็ดผึ้งชาด แล้วก็เห็ดผึ้งเหลืองก็ได้ปะปายมาแล้วครับ แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งทหารอีกครับ เห็ดผึ้งทหารก็ได้บ่หลายปานใดหรอกครับ ก็ที่แน่ๆก็คือมื้อนี้คือหมานเห็ดผึ้งแดงเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดผึ้งแดงก็ดอกงามๆอยู่ครับนะ เอาละครับ มาเบิ่งของบ่าวครับบัดเนี่ย สำหรับของเฮาก็หมานส่ำนี้ละ ของบ่าวอีหยังบ่าว
เห็ดผึ้งแดงคือกันครับ
โอ้ ของบ่าวก็คักเด้อครับ เบิ่ง
เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งเหลืองก็ได้บ่หลายดอก ก็เห็น
เราหมานเห็ดผึ้งแดงกับเห็ดผึ้งขาลายครับ เนี่ยครับ เห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดบ่บ่าว
ครับ
โอ้ เนี่ยเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายละครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งแดงครับ ดอกงามๆอยู่ เอาละครับ ของบ่าวก็หมานเห็ดผึ้งแดงคือกันครับ เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดผึ้งเหลืองแน่นิดหน่อยครับ ก็ถือว่าหมานหลายแล้วครับมื้อเนี่ย ว่าก็สูสีกันแล้วครับ มื้อเนี่ยสรุปแล้วก็หมานพอๆกันคือเก่าแล้วครับ
ครับ
แต่ส่วนที่ใช้นั่นจักไปทางใดครับ หากันบ่เห็นเลย อันนี้ผมก็แยกกันไป แต่ผลสุดท้ายก็มาพ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวบัน แต่ว่าที่ใช้หาบ่เห็นเลยครับ หายมิดจีรีเลย
มาคนละเทื่อครับ
มาคนละเทื่อพร้อมเหรอครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ทุกการรับชมครับผม พ้อผมกับบ่าวบันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ